ดังอะไรแค่แค่แค่
นะ ดังมวก
ตรงนี้น่วมดีใช่ไหม
ใครจมตรงนี้วะ
มีใคร
คันเดียวเหรอ
อันเดียว
โอ้ทีเทก็จมตรงนี้ก็จมเนาะ
จมเลยบอสิเท
จมแล้วเรา โอ้ ฟังแต่เสียงรู้แล้ว
<laughs> ฟังแต่เสียงก็รู้
แพรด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 
ทำอยู่ชูลุยสารเขาซิงครับ
เออ
ต้องเสียงอะไรแค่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  ขากระจก
เสียงมวก
เออหมวกจะหลุดแล้ว
ไม่มันไม่ได้รุด มันอย่างนี้แหละหมวกมันยาว มีใครรับเราน้อยมาจริงๆดีกว่า
รับ
ไม่มีก็ผมมามาคันสุดท้ายอ่ะ ไอ้อาร์มมาก่อนผมอ่ะไอ้อาร์มมันจอดแล้วมันเข้าไปจอดแล้วเด็ก เขามาเก็บค่าน้ำค่าไฟอีก
ฮะ
เขามาเก็บค่าน้ำค่าไฟอีกแล้ว
ไปยัง
ยัง
อ๋อยังไม่ไป
เออ
อยู่นี่นะ
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
ทำไงจ่ายค่าน้ำค่าไฟเขาเราเราติดค่าน้ำค่าไฟไว้โอเค อะไรอยู่ในรถอะไร เอ้ยเรามันมาแล้วตัว
นู่ จอดเลย
ไอเอ็ก ไอเอ็ก ถ้าผมทักบอกไอเอ็กไงว่ากินข้าว จอดแล้ว เอ็ก ไม่มีใครไปรับจานชัว ใครไปรับจานชูมา
<laughs> เกือบเชื่อแล้ว โอ้ ดินเต็มเลยครับ ใส่ดินไว้แล้วครับ พร้อมออกอู้เต็มกล่องเลย มาดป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 าด
โทรหาไม่อยากจะติด
อ้าวสวัสดีครับ
โทรหาไม่อยากจะรับ
อู้โทรศัพท์เป็นยังแบบ โอ้ โหดแท้นี่ ฟันล้อด้วย <laughs>
ยังไม่กินข้าวหรอกพี่วิ่งยาวเลยเอ๊ะ
หืม
ไปกี้แค่ไปกินข้าว
เอ้า มีผัดไทยด้วย ปาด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 
ยาก่อนอาหาร
มี
มียาก่อนอาหารด้วยป่ะ
หวานได้หกสิบสี่หกสิบห้าเที่ยวแล้วครึ่งวัน
เอา
ครึ่งวันหกสิบห้าเที่ยว
ยังวะ กับเขาคือมีหอดผัดไทยวะ
หมดตัวนั้นเขาให้เอาดินตัวไหนอีก
อันนั่นแหละไอ้ขี้ต้มนั่นแหละ
ฮะ
ไอ้ขี้ต้มนั่นแหละ
ต้มตรงไหน
ขี้ต้มฟังนี้ที่ที่ยันทูปาดออกไว้อะ
ในกลางนานะ
แกให้เอา
เออเอานั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ผมคุยกับแกแล้วเช้าอ่ะ
บ่
เดี๋ยวผมว่าถ้าหมดตอนนั้นถ้าหมดตอนนั้นก็เอา ดินอันนั้นเลย
เอา ยังมาทันหุงข้าวดิแป๊ดบังอามเนี่ยให้
บ่เห็นบ่
ให้มาตั้งนานไหม ยังไม่หุงข้าวอีก
มาตั้งโดนมาตั้งโดน
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเลี้ยงน่ะมันจี้ตูด
<laughs>
รู้เลย มันดิ่งมันไม่ได้ไปถึง
หุงข้าวก่อนนะ
ไอ้จ้อย
โว้บักเฟียอีกแล้ว
ไหน
เฮ้ย
วิ่งมันวิ่งมันเซบอลเนี่ย วิ่งโคตรสนุกอะ
ลาดยางเนาะไม่ต้องยอมเนาะเยี่ยมเอาเยี่ยมเอา เราไม่ได้วิ่งดินบอกเลย
แป๊บเดียวเองเนาะ ห้าคันกำลังพอดีเลย
นี่
เกือบเต็มแล้ว
ผมอุตส่าห์ว่าจะให้พี่ดักตัวเองนะพี่ไม่ยอมดักทีผมดักเลย
พอ
ขอโทษ
ตรงนั้น
ใครใครเจอเจอพิวุฒดันดันจงอางบ้าง ทุกคัน เกือบทุกคัน
เอาอีกพี่เอาอีกเอาแบบ
แต่ว่าผมไม่โดนรู้สึกได้อยู่
โดน
อ้าวโดนอยู่นี่
โดน <laughs> ข้ออามอ่ะโดน
โดนทุกคันเลย
เกือบทุกคัน
ดูรถดูของผมมาน่ะ ทะลุเป็นรูเลยจงอางอ่ะแต่บออยู่ประสาทอ่ะ
แกจะทำให้ไหมไม่รู้บอก
แล้วได้เยอะกว่านี้พี่
มีการ
ฮะ
ได้เยอะกว่านี้
อูดินนี่ใส่ยากเหรอ
เหนียวอ่ะ
ไม่มันเป็นดินไอ้นี่ก้อน
ก้อนอ่ะนี่แหละดินก้อนอ่ะมันใส่ยาก
ใส่ไปปุ๊บ
เทก็เทยากเลย
เที่ยวนั้นไม่เห็นว่าที่ผมกำลังถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันยังไม่ลงไง
ใช่ยากอ่ะรถ รถพี่บอยอาจารย์ชูใส่ฮอตจงอางให้อยู่
ตะเลิดอีก
ไอ้นั่นน่ะเที่ยวนั่นน่ะ เต็มที่เลย
หืม
จัดหนักชูจัดหนัก ไม่เปลืองมันไวมันก็เลยคัดมันทำให้คัดเป็น
นี่จะมีรถไถ มาเก็บค่าค่าไหนค่าไฟ
หุงข้าวกันอยู่
เอ้ย ไอ้ยิก เข้าไฟวะนี่ เข้าไฟ
รถจำนำ
เฮ้ยเข้าไฟมาแล้ว โอ้ ลงมาลงมา เอาเข้าไฟไหม
เอ๊ะพี่ถามมันบอกเฮ้ยรถใครวะไม่รู้พี่ล็อกคอด้วยเขาบอก แต่พี่นึกในใจไอ้รถคันนี้กูคุ้นๆอยู่ที่บ่อตะปางวะ ก็เลยไม่ถามต่อ
โอ้ ต่อแต้มล้างรถมาสะอาดเลยครับ นะ
เออเจอ
อู้
เอาแบบนี้นะเอ็กเออให้ใส่รถเองดีกว่า นี่นี่นี่
เฮ้ยรัดเลยรัดเลย
เออนี่นี่
รัด
โอ้แล้วมันจะรัดยังไงวะ
สตาร์ทแล้วสตาร์ท
ดูอย่างนี้ไม่ต้องยกล้อยากอะแค่ออกตัวก็ยกล้อแล้วไม่ดังหรอก
สตาร์ทแล้ว
เอาลองดูดิลองดูดิ
เฮ้ยพี่สตาร์ทมือไม่ต้องสตาร์ทตีน
ค่าเกียร์อะไร
บอกขาเปิดกุญแจวะ
เปิดกุญแจก่อน
อ๋อ โอ้ ก็มาเอาออก
อุ้ยดังจริงดัง ดังจริงด้วยอ่ะดังบุบบุบบุบ
ก็มาเอาออก
เฮ้ย
ก็มาเอาออก
เล่นอะไรกันครับเนี่ย
ก็มาเอาออกเลย
หาอะไรเล่นกันรอบบาท
แล้วก็เจอด่ากันแล้ว
ส่งอะไรมาวะ
โอ้ตำรวจคนนั้นมา
โอ้ตามมาเลย
ตกใจหมดนึกว่า
เอ้เว็บเว็บมอไซค์แกหายไปไหน
ใครแจ้งอะไรซะแล้วที่ไหนได้มาถามบ้านสจโจ้
คันสีดำนะ เอออยู่ไหนไม่รู้
ไม่ใช่คนขับรถตู้
เออมันขับรถตู้เอาไป
ตรงตรง ตรง
จุกเลยวะ
โอ้
ถึงมองดากก็ดีแล้ววะ
เรียมเรียม
โอ้ โดนแล้วเอาเอาจนได้
แต่มันถือไข่เลยมึงเอ้ย
ไหน อุ้ยเลือดออกเลยพี่ ออกซิบๆเลย
ชูเปิดไข่แล้วนี่ไข่แตกเหรอ
เป็นเมน แม่อีหน้าแทบทิ่มมาดิ
เลือดออกซิบๆเลย
พอแม่แล้วหัวเขาซื้อเหลี่ยมเสาก็ดียังเก๊กกว่านี่
อะไร
โอ้โหเซเลย
มันหมดได้ไงอ่ะ
เดินไม่เป็นเลย
ตนาขนาดนี้ มันบางเลยครับดูครับ
ไม่คนจุกเลย
อันนี้อะไรอ่ะผ้าเบรก
ผ้าเบรก
อันนี้เก่านอกเลย
หืม
เนี่ย
นั่นน่ะผ้าเบรกผ้าเบรกอยู่ที่ดุม
ตัว ทนเนาะ
อืม มาจากนอก
ไอตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ยังหนาอยู่เลย ตัวนี้หมด
ฮะ
ครับ
ครับเอามาแล้วผมจ่ายแล้วไม่ไงวะ ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
เล่น
เออ จะได้เห็นปิดเงี้ยว่าอยู่ในสวนมันก็เลยจ่ายไปก่อนอย่าง
ข้างหนึ่งมันมีกี่อัน
ข้างหนึ่งมีสี่อัน
สี่อัน
ของพี่เอ๋จะเป็นอีหยัง
ทำไมมันเห็นแค่
นี่ไง
อ๋อ
มันก็แปดอันก็ถูกแล้ว
อีกสองข้าง
มาเฟีย
ครับครับ
เสียจริงๆ
มาเฟีย
เดินมัวเลย
มาเฟีย
แม่หยองเริ่มเริ่มต้มแล้ว
จริงๆกว่าข้าวจะสุกนี่วิ่งได้คนละสองเดียว
ต้มเลย
โอ้จอดร้อน เร็วผิดปกติแล้ววันเนี้ย
เฮ้ย
ไม่วิ่งจนเร็วจนผิดปกติ
เสาอีหยองเรียนไปหาผู้เบาโอ้
เฮ้ย
แอบนี้ไปหาผู้เบาหอดบ้านเลย
เอาอะไรมาทาจมูก
ไปถึงบ้านผู้เบาเลยหยองอ่ะ
ฮะ เอาอย่างทาจมูก
ข้างรถ คิดหอดผู้เบาแห้งหนีร้อยนี้ออกจากบ้านไปหา
ผักอะไร
ผักน้ำ
อืม จุดเจ
ลวกเจร ลวกเรียงลวกเตรง
เลี้ยง
อ๋อ
ที่อยู่กับน้ำ
อ๋อไม่รู้จักหรอกไอโอ๊ต
รู้ เรียง
ผักร้างแล้ว
ผักรัง
ในนี่พักเที่ยงเหรอ
เถียง ขาว ชื่อได้เลยนะ
เออได้ได้ได้
นี่ไร
ก็ลุงมั้ง
แต่เมื่อคุณไปตามงานมันจะมีมันจะจมไหม
ตรงไหนนะตรงบ้านตาอะไรนะ ตรงเนี้ย
จะบอกว่าเข้าได้แต่ชอบบ้าน
โอ้รถเราทงเปิดเครื่องเสียงไว้แบตไม่หมดบ่
เล็บ อะไรนะ
ครับสำหรับที่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ
ร้านเราเจอเธอการทำไงน่ะ เติมชมกัน